ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี บ่าวใต้ทุกคนครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นลูกเลมิงตันนะครับนี่ครับเลมิงตันยี่ห้อยี่ห้อมันนะครับเลมิงตัน ตัวนี้นะครับ มีพี่ที่รู้จักให้มานะครับ กล่องนี้นะครับ ผมอยากจะมาถาม เอฟ ซี ว่ามีใครเคยใช้ยี่ห้อนี้ไหมครับนี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็แกบอกว่าแกเก็บมาตั้งแต่สมัยที่อ่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับสำหรับลูกยี่ห้อนี้ครับ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่ผมจะพามาดูลูกนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือเป็นกล่องมันนะครับ ข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ผมจะแกะให้ดู นี่ข้างในกล่อง นี่คือข้างในกล่องนะครับ นี่มีแค่นี้จริงๆครับ มีแค่ถาดนี้ครับ ดูครับ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังผลิตไหมครับ ไอเลมิงตันยี่ห้อนี้ครับ แล้วนี่ครับลูกของมัน คือถาดนี้ผมเอาถาดของ ซี ซี ไอ Standard มาใส่นะครับ ลูกก็จะเป็นประมาณนี้ มีอยู่ สี่สิบ นัดนะครับ ไม่ได้มี ห้าสิบ นะครับ เพราะว่า อ่า ฐาน ฐานใส่ลูกตัวนี้นะครับ มันมี ห้าสิบ นัดนะครับ มันหายไปสองแถวนะครับ สองแถวก็มี สิบ นัด คือทั้งหมดมันมีอยู่ สี่สิบ นัดนะครับ ของเลมิงตันตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ได้มาฟรีครับ มีคนให้มา เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้หัวว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวทองเหลืองหรือว่าเคลือบทองเหลือง น่าจะเป็นเคลือบทองเหลืองนะครับ ขนาดก็ โอ้ไม่แน่ใจว่ายาวกว่า ซี ซี ไอ Standard ไหมนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตูดตูดก็จะเขียนว่าอย่างนี้ครับเรมิงตันนะครับ R R E M นะครับ เขียนว่า R E M นะครับ ประมาณนี้ นี่น่าจะเขียนว่า R E M ตัวนี้ได้มาฟรีนะครับ ใครที่รู้ตอบมาทีครับ เอฟ ซี ครับ มีใครเคยใช้บ้างครับยี่ห้อนี้ พี่แกซื้อมาเมื่อตอน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยยิงนะครับ ยิงออกนะครับ โอ้โห ผมยอมรับเลยว่า อ่า ลูกปืนนะครับ ทนมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เลมิงตันเนี่ยครับ ยี่สิบ ปีนะครับ ยิงแตกนะครับ ยี่สิบ ปีจริงๆนะครับ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ราคาโม้นะ อันนี้พูดจริงๆนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ กล่องนี้นะครับ ดูครับ ก็ผมไม่รู้ครับว่ามันดูตรงไหนนะครับ นี่ คิว อาร์ code แต่ลูกนี้นานจริงๆครับ เป็น ยี่สิบ ปีครับ ที่แกเก็บมา แกไม่ได้ใช้นะครับ เก็บใส่ตู้ไว้ครับ ดูครับ อ่า นี่นี่ภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรบ้าง ก็ลองลองอ่านดูนะครับ เลมิงตันนะครับ รู้แต่ว่าเป็นยี่ห้อเลมิงตันนะผม เก่าแก่เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังผลิตไหมนะครับ ถ้าผลิตก็น่าจะ น่าจะยังผลิตนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ปกติผมจะใช้ตัวนี้ ผมจะใช้เป็น ซี ซี ไอ Standard ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ ลูกหัว สี่สิบ เกนนะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ความเร็วก็โอเค แต่ปกติผมจะใช้ตัวนี้ปกติ ยกแท่งมาครับตอนนั้นคือไม่แน่ใจตอนนั้นผมซื้อมา สามสามหรือสามสองเนี่ยครับแล้วก็มีค่าส่งอีกสองร้อย สำหรับตัวนี้นะครับแต่ทุกวันนี้ราคากระโดดมากครับ CZ Standard นะครับ ราคาอัปเดตณปัจจุบันน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแพงมากๆผมก็ตกใจเลยครับสำหรับตัวนี้ครับ นี่เราก็มีอยู่ สี่สิบนัดนะครับสี่สิบนัดหัวก็จะเป็นประมาณนี้เคลือบทองเหลืองหรือไม่ก็ทองเหลืองอันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ก็เราจะไม่ยิงนะครับ คนที่ให้มาบอกว่า อ่าไม่ไม่ให้ยิงนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าให้มาแล้วเราไปยิงก็คือเหมือนว่าเขากลัวจะเป็นบาปเราจะไม่ยิงนะครับลูกลูกตัวนี้ผมจะเก็บสะสมไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาซื้อลูกใหม่มายิงนะครับตอนนี้ก็ ลูกหมดแล้วครับหมดหมดเลยนะครับไม่มีสักไม่มีสักนัดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเข้ากทมผมว่าจะเข้ากทมไปไปดูอยู่นะครับ แต่ผมก็มีร้านประจำที่ผมสั่งนะครับส่งได้นะครับต้องเชื่อใจกันนะครับถึงจะส่งได้ ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ครับนี่สำหรับลูกปืนของเรา สำหรับตัวปืนก็นี่เหมือนเดิมเป็น เทรนนิ่งของเรานะครับก็พันผ้าตรงนี้ไว้เวลาจับหรือว่าเวลาผมเอาไปพิงกับต้นไม้นะครับเวลานี้ครับ เวลาผมพิงกับต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้มันจะโดนพันท้ายอ่าโดนโดนไม้ปืนครับนี่ตัวนี้ก็ไว้จับเวลาผมยิง ก็ประมาณนี้ นี่ก็ใส่แม็กผมก็ล้างเรียบร้อยนะครับล้าง ล้างเรียบร้อย ซึ่งก็เป็นแม็กพลาสติกของเราห้านัดธรรมดา ตอนนั้นราคาถูกมากครับตอนนั้นถูกสุดในรุ่นตัวนี้ก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับบวกค่าตัดโอนอีกห้าร้อยเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย แค่นั้นเองครับปืนกระบอกนี้เป็นปืนโครงการครับแต่ทุกวันนี้ราคากระโดดแล้วนะครับปืนโครงการอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ราคาหน้าร้านประชาชนทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับสำหรับตัวเทรนนิ่งนะครับก็ราคาถือว่า โอเคใช้ได้นะครับแม่นปืนแม่น จะยิงศูนย์เปิดก็แม่น ศูนย์เปิดประมาณ ห้าสิบเมตรลงมาผมสามารถยิงได้นะครับ ห้าสิบเมตรลงมานะครับแต่ห้าสิบเมตรขึ้นก็ยิงยากแล้วนะครับสำหรับศูนย์เปิด ก็ประมาณนี้ครับลูกลูกยี่ห้อนี้ได้มาฟรี แต่ก็ไม่ยิงนะครับไม่ยิงเก็บไว้ ไม่แน่ใจนะว่ามีขายไหมนะครับก็คอมเมนต์มาครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่เคยใช้ ลูกเลมิงตันนะผมไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีขายก็ได้นะอาจจะเคยเห็นมันผ่านตานะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็มาให้ดูครับ